สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้นะครับเป็นวันศุกร์นะครับ 30 กันยายนนะครับ ก็ วันนี้นะครับฟุตบอลลีกกลับมาเตะกันตามปกติแล้วนะ หลังจากผ่านพ้นสัปดาห์เกมทีมชาติไปนะครับ วันนี้ถ้าเกิดพูดถึงลีกชั้นนำเนี่ยก็ถือว่ามีให้ติดตามกัน ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดหลักๆเนี่ยก็จะมีลีกเอิงนะครับ มีบุนเดสลีกาแล้วก็ลาลิกาสเปนนะครับวันนี้เรื่องของทัศนะนะครับผมจัดมาให้ 2 คู่ด้วยกันนะครับผม ไปดูที่คู่แรกก่อนละกันนะครับก็จะเป็นเกม ระหว่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับเจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ บาเยิร์นมิวนิกนะครับผมก่อนจะพักเบรกทีมชาติไปต้องบอกว่าผลงานในลีกค่อนข้างจะ ตกลงไปแล้วก็โดนวิจารณ์ค่อนข้างเยอะนะเพราะว่า4เกมหลังสุดในลีกนะครับไม่ชนะใครเลยนะครับมีเสมอกลัดบัค เสมออยู่ในเบอร์ลิน แล้วก็สตุตการ์ดนะแล้วก็เกมล่าสุดนี่ไปแพ้เอาส์บวกมา 0-1 เลยนะครับตอนนี้บาเยิร์นนะครับอยู่อันดับที่5 12คะแนนจาก 7 เกมนะครับตามหลังจ่าฝูงอยู่ในเบอร์ลินอยู่ 5 คะแนนนะครับ ส่วนเลเวอร์ก็เหมือนกันครับปีนี้โดนวิจารณ์เยอะเหมือนกันเพราะผลงานไม่ดีนะครับตั้งแต่ช่วงต้นซีซั่นเลยนะครับตอนนี้ 7 เกมอยู่ 5 คะแนนนะครับ ฟอร์มช่วงหลังนะครับในเกมลีกนะครับชนะเกมเดียวจาก 7 เกมหลังสุดนะครับแล้วก็ แพ้ไปถึง 3 เกมนะครับผลงานแย่มากนะครับผมวันนี้ต้องบอกว่า เป็น 2 ทีมที่ผลงานไม่ดีมาเจอกันนะแต่ต้องบอกว่าภาพรวมแล้วผมคิดว่าเสือใต้ยังเป็นทีมที่ดีกว่า นะครับด้วยเรื่องของขุมกำลังนักเตะนะครับถึงแม้ว่าจะมีนักเตะหลายคนที่ไปรับใช้ทีมชาติมาอาจจะมีอาการล้าสะสมมาบ้าง แต่ผมคิดว่าวันนี้เล่นที่บ้านนะครับบวกกับ ความมุ่งมั่นในการเรียกฟอร์มเกมกลับมาผมคิดว่า ด้วยความที่เลเวอร์เนี่ยยังกูไม่กลับนะครับผลงานเกมเยือนก็ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ในปีนี้ด้วยก็เลยคิดว่า วันนี้เสือใต้น่าจะเช็คบิลได้นะครับกับการเก็บ3แต้มส่วนสุดท้ายแล้วเนี่ยจะชนะได้เกินราคาหรือเปล่าก็ ต้องลุ้นกันแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดบาเยิร์นยิงได้ก็น่าจะได้กำลังใจแล้วก็อาจจะชนะได้ขาดนะครับก็ให้มองที่บาเยิร์นมิวนิกก็แล้วกันนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับไปดูที่ ลีกเอิงแล้วกันนะจะเป็นอองเช่เจอกับมักเซยนะครับอองเช่นะครับก่อนจบเบรกทีมชาติไปก็ ผลงานดีขึ้นนะครับจากการชนะมา2เกมติดนะครับในการเจอกับมองเบลิเย่และก็นีสนะครับก็เก็บได้6แต้มสำคัญนะครับตอนนี้หายใจโล่งขึ้นนะโดยขึ้นมาอยู่อันดับ14นะครับ8 นัดมี8คะแนนนะครับ ส่วนมาร์เซยนะครับเกมล่าสุดนี่ทำได้แค่เสมอกับแรนเป็น 1-1 ในบ้านตัวเองแต่ว่าในภาพรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าผลงานดีนะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยชนะมารัวๆเลยนะครับแล้วก็ไม่แพ้ใครมาตลอด8เกมที่ผ่านมานะผลงานดีต่อเนื่องสำหรับมาร์เซยนะครับก็จะบอกว่าวันนี้ถ้าเกิดเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์ก็ยังมองว่ามาร์เซยเป็นทีมที่ดีกว่านะครับ ถึงแม้ จะมีเกมยุโรปรออยู่ในช่วงกลางสัปดาห์แต่ว่าด้วยเรื่องของศักยภาพทีมนักเตะแล้วก็ภาพรวมทรงบอลที่ดีกว่า Head to Head ก็เหนือกว่าผมคิดว่าวันนี้นะครับการไปเยือนอองเช่มีโอกาสชนะได้นะครับอย่างน้อยน่าจะเฉือนได้อยู่นะครับราคาเปิดมาอยู่ที่ 0.75 ก็อย่างน่าเลือกเชียร์ที่มาร์เซยนะครับ สรุปแล้ววันนี้2คู่นะครับก็ให้เลือกมองไปที่ทางฝั่งของ บาเยิร์นผมเชื่อว่าวันนี้น่าจะเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ด้วยการชนะ นะครับด้วยสกอร์ขาดด้วยแล้วก็อีกคู่หนึ่งผมมองว่ามาร์เซยก็ยังเหนือกว่า ถึงแม้จะล้ามาจากเกมทีมชาติบ้างสำหรับนักเตะบางคนแต่ว่า วันนี้คิดว่าน่าจะเอาอยู่3แต้มไม่น่าพลาดนะครับผมอ่ะนี่ก็เป็น2คู่ที่คัดมาฝากกันในวันนี้นะครับผม สวัสดีครับ